สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปประกอบล้อนะฮะที่ร้าน ตอนนี้ก็เพิ่งออกจากบ้านมากำลังจะไปร้าน อุ้ย ไม่ต้องตกใจนะเสียงอะไรเสียงซุ้มล้อรถมันเตี้ยเกินไปคันนี้ ยังไม่ได้พับซุ้ม ก็ล้อที่ถ่ายคลิปคราวที่แล้วมา ที่เอา ขอบล้อไปซ่อมอ่ะ ก็ หลังจากวันนั้นใช่ไหมที่เอาขอบล้อไปซ่อมก็ ส่งน็อตไปชุบน็อตเพิ่งได้มาก็เลย วันนี้ก็ได้เลิกไปประกอบ
ไอ้ล้อที่บอกนี่คือ Hammer ใช่ไหม
ใช่ล้อ Hammer ก็จะเอาไปใส่คัน
ที่บอกไป
ร้อยเก้าสิบ E แต่ตอนนี้
อ๋อ
ร้อยเก้าสิบ E ซ่อมอยู่ไงก็
แล้วก็ยังไม่ได้ประกอบเลย
ใช่ ตอนแรกว่าจะไปใส่ ร้อยเก้าสิบ E ไงแต่ ร้อยเก้าสิบ E ตอนนี้พังอยู่ซ่อมอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ไง ก็เลยว่าอาจจะ ลองใส่คันนี้ก่อน
อาการ อาการเป็นไงแล้วก็สิบ
ลองเล่นดู
E
อะ
ที่ส่งไปซ่อมเนี่ย
ตอนนี้น้ำมันหาย น้ำหายแล้วเดินไม่นิ่ง ก็น่าจะน้ำเข้ากระบอกสูบแหละ
อ่าฮะ
ก็ซ่อมอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบกันเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยครับ
เค เอฟ ซี ได้ทูสวัสดีค่ะ
ครับ ชุดไก่ไม่มีกระดูกมีชุดไหนบ้างครับ ก็มาแวะสั่งไก่นะหิวหาของกินอยู่ ยิ้มเลย ตลกอ่ะ
ฟ้า
ฮะ
ฟ้า
<laughs> ตอนนี้รอไก่อยู่ รอสิบนาทีก็ยังไม่ได้กินเลย เขาบอกให้รอสิบนาที นี่นะสิบห้าเนี่ย จนคันอื่นเขาได้ไปหมดแล้ว สงสัยเขาลืมแน่เลย เขาว่านึกว่าเขาลืมปะ
ลืมแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
ไปต่อไปต่อกันนี้เลย
A few moments later.
หายยัง
หายแล้ว
ได้ละมาละของกิน เพิ่งมาเมื่อกี้ แล้วทีนี้ก็ออกไม่ได้อะ ออกดูไหมไม่รู้
ติดอีกคันหน้า
มีอยู่แค่นี้เอง อันนี้จะออกไงเนี่ย
อืม
คันหน้ารออีกสิบห้านาทีก็ไม่ได้ออก
โอ้โห
โอเคครับเดี๋ยวก็ไปเจอที่ร้านเลย เดี๋ยวจะขยับรถละ พูดเป็นงั้นแหละ จะขยับไม่ได้ รถเยอะ ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับ อ๋ออยู่นี่ มามาดู
ไหนไหน
นี่ไงล้อ พันไว้ นี่น็อตที่ชุบมา เห็นปะ สี เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทองแดง
ไม่ไม่เชิงทองแดงอะคล้ายๆแบบ rose gold
ไม่ซูมไม่ซูม
เขาเรียกว่าไม่ซูมเขาเรียกว่าไม่โฟกัส
อืม เฮ้ยโฟกัสแล้วโฟกัสแล้ว
ไหน เออนี่ rose gold
เงาเลย
อืมไม่ชุบ นี่แบบเก็บไว้เฉยๆว่าดูแล้วมันสวยหรือเปล่า
เฮ้ยสวยจัง
นี่ทำสีนานมาก แล้วคราวที่แล้วก็ไปนี่ไงที่ไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปทำขอบมาใหม่ Hammer เป็นล้อสามชิ้น ก็มีชิ้นนี้
สามชิ้นเลยเหรอ
ใช่เป็นล้อสามชิ้น ก็มีชิ้นในตัวเขาเรียกว่าอะไรนะชิ้นตัวแม็กอันนี้ แล้วก็มี
อือฮึ
จะเป็น เอออันนี้เป็นขอบ เป็นลิฟต์ข้างหน้า
อืม
แล้วก็มีตัวกระทะหลัง
อีกชิ้น
อันนี้ไม่ได้อยู่
อันนี้ อันไหน
หนักหนึ่งหนักหนัก อันนี้ก็จะอยู่อย่างนี้
แล้วก็ตัวนี้ครอบอีกที
ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็จะอยู่อันนี้ก็จะครอบกับอันนี้
แล้วก็ใส่น็อต ทองแดง
แล้วก็ใส่น็อตลอย ก็จะเป็นอย่างนี้
อืมเข้าใจ
ตอนประกอบล้อก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนล้อก่อน ตอนนี้ตากล้องไม่อยู่แล้วหนีไปเที่ยวแล้ว นี่ล้อเพิ่ง ซ่อมมา เดี๋ยวจะเปลี่ยนคืน โอ้ รับไม่ได้ ทำไม่ได้เลยอันนี้ นี่ตรงนี้เต็ม ก็เดี๋ยว เปลี่ยนล้อหลังก่อนแล้วค่อย มาประกอบล้อให้ดู เดี๋ยวเอาล้อนี้ใส่สำรองก่อนเพราะตอนนั้นส่งล้อนี้ไปซ่อม ล้อหาย รับไม่ได้อ่ะเปีย รับไม่ได้จริงๆ โอเคก็เดี๋ยวเปลี่ยนล้อก่อนแล้วค่อยไปประกอบล้อกัน อ่ะตอนนี้ก็ใส่ล้อเสร็จแล้ว หล่อเท่เหมือนเดิมต้องลงแบกยางหน่อยขาวเชียว โอเคเดี๋ยวไปประกอบล้อในร้านกัน เดี๋ยวมาประกอบล้อกันนะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็ต้องมี นี่ บล็อก เอาไว้ขันหมุด มันจะมีจับตัวหน้าตัวหลัง ตัวนี้จะเป็นของอันนี้ ก็จับอันนี้ ก็จะมีไอตัวเมีย นี่ก็คือบล็อกของอันนี้ ปิ้ง ก็มีล็อกไทหรือว่ากันคาย มีแค่สองอัน นี่มีแค่นี้ ลาลาลา เริ่มจากอันนี้เลย ใส่ไปแล้วบ้างไม่กี่อัน โอเคก็เดี๋ยวเอามาใส่ล้อกันนะวิธีใส่ก็ต้องเอาอันนี้ล้อจากข้างหน้ามา ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ตัวแม็กเนี่ยมันจะอยู่หลังสุดต้องใส่มาจากข้างหลัง ใส่มาจากข้างหลังข้างหน้าเลยลิฟต์ดูลิฟต์อยู่ข้างหน้านี่ อึ๊บ เราต้องร้อยอันนี้ขึ้นมา นี่ร้อยขึ้นมาอย่างนี้ ร้อยเสร็จก็ต้องใส่ อันนี้ กันคายลงไป แล้วก็ใส่ตัวเมีย ตามนี่ว่ะ นี่พอเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ เราต้องทำไป เอ่อประมาณสามสิบกว่า ตัว ก็มีทั้งสี่วงนู้นนู้น นู้นนู้นนี่ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ประมาณใส่สองตัวขันไปเถอะ ขันมือหงิก งามงาม เสร็จแล้วอันหนึ่งเหลืออีกสามวง ก็ขันกันต่อไป ไม่ไหวแล้วอยากใส่แล้ว แต่เหลืออีกสามวงต้อง ขันกัน โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้า ก็ว่าเดี๋ยวคราวหน้าก็จะเอาไปใส่ยางแล้วก็ใส่รถแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะ ใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ฝากติดตามกันด้วย ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย